ห่วย ครูยักษ์
ฮะ
เฮ็ดหยัง
ดังไฟ
ดังไฟ ดังไฟคือได้ใส่ อันนี้นี่ อิหยังบักปินบ่คือพัดลม
พัดลมพัดลม
โอ้ มีดังไฟดังไฟเฮ็ดหยังล่ะครับ
เนี่ยไปหาปลาเนี่ย
โอ้ไปหาปลามาโอ้ปลา ป้าทู ปลานิลได้มาใส่
ใส่เบ็ดนะ
ใส่เบ็ดมาโอ้ กาว่าสิเผาสู้หมูกินมันตัว
แม่
โอ้สุดยอด ช่วงนี้ ผู้สาวบ่อยู่เนาะก็เลยแต่เฮ็ดเอง
แม่ เฮ็ดเอง
อืม อ่าสาวแม่บ้านเพิ่นกะกลับแล้วหนีแล้ว
นะ
อืม
นี่ละ
เออก็เลยจำเป็นต้องเผาเอง
เอาเอง
อืม
เฮ็ดกินเอง
เฮ็ดกินเอง ไม่จำเป็นต้องง้อคนดอกเนาะ
อืม
แม่นบ่ คือว่าสิได้กินบ่มื้อนี้
ได้กิน
ได้กิน
ก๋วยเตี๋ยว
อืม
ก็ได้
โอ้ท่านมีสำนีบ่ท่าน
แม่ไม่ใส่
โอ้ท่านเอามาใส่พี่น้องครับเพิ่นสิเผาปลานิลปลานิลติดเบ็ด มื้อคืนนี่ก็พากันมาตั้งแต่ จังหวัดร้อยเอ็ดครับอำเภอปทุมรัฐนะครับบ้านเกิดของผมนี่แหละครับบ้านเกิดของอาจารย์คม ไปซอยอ่า งานนะครับ อ่า บุญแจกเขานะครับแล้วก็ไป ทรงสการพร้อม แล้วก็ไปซอยงานบุญแจกเขาเพิ่นพร้อมนะครับ อ่า เป็นพ่อของ หลวงปู่เพชรอำเภอทาบ่อนี่แหละครับ เพิ่นเป็นหมู่พวกกันนะครับเพิ่นมาบวชที่พี่ ได้หลายพรรษาแล้วล่ะ ก็เลยมีโอกาสได้เดินทางไป ยามบ้านเจ้าของ บ่ได้ไปโดนแล้วครับบ้านขนวนอำเภอปทุมราชบ่ได้ไปโดนแล้ว ตั้งแต่เฮ็ดบุญหาเฒ่าแม่ ปีหกสอง ห้วยหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ด ห้าปีกว่าแล้วพี่น้องครับ ไปฮอดก็โอ้ยแรงหลายผู้ยักเนาะ
แม่
แรงมาจังหวัดร้อยเอ็ดแรง ปาทินเดียวนี้ครับอยู่จังหวัดหนองคายครับอำเภอสาไคบ้านสายันบ้านลุงเนี่ยฝนตกแล้วตอนนี้ ฝนตก พุ่นนะครับฝนตกฝนตกอืม เอา ทางหนึ่งท่วม ทางหนึ่งแรงบัดที่เนี่ย บ่แบ่งกันไปตกแน่เนาะ เออ เอาอย่างไรยัดมันนี่ยัดท้องมันนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
หัวสิงไข่ เอาพี่น้องครับเริ่มขึ้นมาแล้วครับนี่ นั่น เริ่มแล้ว เริ่มติดติดแล้วโอ้ มันเย็นย้อนอยู่ให้บ้างนี่ โอ้พี่น้องครับพัดลมเพิ่นโอ้เย็นเติบอยู่ตัวนี้แม่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วฝนมาแล้วพี่น้องเลยฝนมาแล้ว ตก โอ้ฝุ่นผู้อยากไอ้ขี่ฝ่ามาลง เออ เบิ้งพี่น้องเสเบิ้งฝนตกมาที่นี่ โอ้ย ว่าไปใช้ไก่คนดีบ่ได้ครับ แต่ว่าตกดี เพราะหยังว่าจีเพราะว่าเอ่อ พูนพูน บ่มีฟ้าห้องครับพี่น้องครับฝนตกตกงาม แต่ว่าท่วมนี่ที่มันสิบ่งาม เอา พี่น้องครับคลิปนี้ก็เสียไว้สักนี้ละ พอกันคลิปหน้าก็แล้วกัน อยู่ดีไม่แห้งสุขุมคนกับความเจ็บยาสลายความไข่ยาสมี สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน คลิปนี้บ่มีอย่างหลายครับ ทายเทคนิคการดังไฟก่อไฟของ ผู้ยักษ์ให้พี่น้องเบิ่งซื้อ อ่า คือว่าบ่มีพัดลมคือว่าไฟสิติดบ่เจ้าว่า
บ่แล้ว
บ่แล้วอาศัยพัดลม
บ่
อ่าพัดลมนี่มีประโยชน์หลายอย่างเนาะ
ไม่จริงนะ
เออยามมื้อแลงนี่เอาไปเปิดท่อหำมือของ <laughs> แม่นบ่
อันนี้ห้วนอันนี้ห้วน
โอ้เอาไงท่อหำอันนี้บ่พอดอกพี่
แรง
โอ้ บ่พอ นั่นพี่น้องคิดแล้วเพิ่นสิได้ย่างเด้ว่าที่นี่เพิ่นสิเอาทานมาใส่อีก เอาไปแล้วล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอา โอ้บ่ได้ง้อผู้ใดเด้ ไม่เคยง้อผู้หญิงนะครับในการทำกับข้าวสำหรับ ครูยักษ์นะครับ ไม่เคยง้อใคร เฮ็ดเองก็ได้ อืม ที่ว่าเอาเมียมาคิดว่าเอาเมียไปแล้วก็สิได้เฮ็ดกับข้าวให้มันกินคือเก่าซั่นบ่เลยบ่เอามันบ่
แรง
โอ้เป็นซั่นดอกทีเออนี่คือเหตุผลที่ครูยักษ์เพิ่นบ่เอาเมียครับพี่น้อง